ข้อดีของวีซ่าแต่งงาน F หก มีอะไรบ้างจริงๆมีหลายข้อดีนะคะ ถ้าทำคลิปเดียวเนี่ยน่าจะยาวมากเลยค่ะ ถ้างั้นมาดามขอดึงเอาแค่บางส่วนนะคะ ในส่วนของตัวข้อดีของวีซ่าแต่งงาน F หก ซึ่งต่างชาตินะคะ คนไทยเนี่ยถ้ามีสามีหรือภรรยาคนเกาหลีนะคะ จดทะเบียนสมรสแล้วยื่นขอวีซ่าให้เนี่ยคุณจะได้เป็นวีซ่าแต่งงาน F หก นะคะ ถ้าวีซ่าผ่านในคุณสมบัติของสามีก็ต้องมีเอกสารยื่นเนาะ ส่วนใครนะคะอยากจดทะเบียนสมรสหรืออยากยื่นวีซ่าอันนี้มาดามรับทำนะคะ ทักหน้าโปรไฟล์เลยนะทีนี้ค่ะมาดูนะคะ ข้อดีเกี่ยวกับลูกนะคะ อันนี้หมายถึงว่าถ้ากรณีที่น้องเนี่ยมีลูกติดกับอดีตสามีคนไทยนะคะ คุณสามารถเอาลูกติดเนี่ยทำวีซ่าติดตามให้กับลูกไปอยู่อาศัยไปเรียนที่ประเทศเกาหลีได้ ถ้าลูกนะคะยังอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สามารถทำวีซ่าติดตามไปเรียนนะคะ ไปรับสวัสดิการอยู่ที่ประเทศเกาหลีได้เช่นกันนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสวัสดิการการเรียนของที่เกาหลีก็ถือว่าดีมากนะคะ ดังนั้นก็เป็นข้อดีอันแรกเลยค่ะ ข้อดีอันต่อไปคือนะคะ สามารถทำวีซ่าติดตามนะคะ ให้ตายายพ่อกับแม่เนี่ยหรือพี่สาวน้องสาวนะคะ ไปช่วยเลี้ยงหลานที่ประเทศเกาหลีได้นะคะ เช่นคุณคลอดลูกออกมาเป็นลูกครึ่งเกาหลีใช่ไหมคะ แล้วอยากให้พ่อกับแม่ไปช่วยเลี้ยงเนี่ย อันนี้เชิญได้นะคะ ซึ่งวีซ่าทั่วไปอย่างอื่นน่ะ โอ้ยากนะคะ ไม่ใช่ว่าวีซ่าไหนจะทำก็ได้นะคะ คืออันนี้บอกเลยว่าดีมากนะคะสำหรับผู้ที่ถือวีซ่าแต่งงาน F หก ค่ะ อ่ะ ข้อดีอันต่อไปอีกนะคะ เกี่ยวกับนะคะ F หก เนี่ยสามารถนะคะที่จะ ญาติพี่น้องจะเป็นลุงป้าน้าอาหลานนะคะ ขอให้เป็นญาติได้ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าปีไหนที่เขาเปิดรับวีซ่าการเกษตรนะคะ และมีคุณสมบัติตรงตามนะคะ ที่เขาต้องการนะคะ ว่าเขตที่คุณอยู่เขารับอะไรอย่างนี้นะคะ คุณสามารถเอาลูกเอาหลานนะคะ เอาญาติเนี่ยมาทำวีซ่าการเกษตรตามคุณสมบัติที่เขาระบุเจาะจงไว้นะคะ เนี่ยแล้วก็มาทำงานได้เป็นตัววีซ่า E8 ได้วีซ่า ห้าถึงแปด เดือนนะคะ โอ้โห ข้อดีอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะ อย่างอื่นก็มีอีกเยอะเลยนะคะ อันนี้มาดามสรุปแค่เกี่ยวข้องกับตัว F หนึ่ง เอาลูกมาเรียนที่เกาหลีนะคะ F หนึ่ง ทำวีซ่าติดตามให้ตายายหรือพี่สาวน้องสาวมาเลี้ยงหลานนะคะ แล้วก็ E8 เชิญญาติมาทำงานด้วยวีซ่าการเกษตรค่ะอ่ะ ใครฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นผีน้อยอยู่ก็จดไว้ก่อนได้เลยนะคะ ให้น้องรายงานตัวกลับไทยช่วงที่เขาเปิดโครงการปลดแบล็คลิสต์แล้วก็กลับไปยื่นวีซ่าค่ะ โอกาสกลับมาได้สูงมากนะคะสำหรับผู้ผิดกฎหมายนะ ดังนั้นมาดามแนะนำสนับสนุนเชียร์ให้น้องๆกลับเลยนะคะ ถ้ามีสามีมีแฟนเป็นคนเกาหลี แล้วก็ยื่นวีซ่าแต่งงาน F หก ค่ะ โอกาสผ่านสูงถ้าคุณสมบัติเอกสารของสามีได้นะคะ ใครอยากใครที่อยากจดทะเบียนสมรสอยากยื่นวีซ่าหรืออยากปรึกษานะคะ อยากให้ล่ามเนี่ยคุยกับคนเกาหลีก่อนว่าถ้าไม่จดแล้วจะยื่นวีซ่าเนี่ยมันผ่านยากนะคะ เอาใช้บริการงานปรึกษาของมาดามก่อนได้ ใครสนใจอยากใช้บริการงานปรึกษาก่อนก็ได้อ่ะทักมาที่หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลยค่ะ